โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคน นี่ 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 ตอนนี้พวกเราอยู่กันในป่าลึกนะครับ อยู่ในป่าลึกมาก แล้วก็เราเจอผลไม้แบบนี้ฮะ ผลไม้แบบนี้เขาบอกว่ามันกินได้ ที่บ้านเพื่อนๆมีไหม เรียกว่าลูกอะไรกันบ้างนะครับ เป็นผลไม้ป่านะครับผม ผมก็ไม่เคยกินนะครับ เดี๋ยวจะลองกินดู ตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกกันมากนะฮะ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะลองแกะกินผลไม้ป่านี้ดู ที่บ้านเพื่อนๆมีไหม คอมเมนต์มาหน่อยฮะ ภาคใต้ฮะ เรียกว่าผลไม้ เรียกว่าลูกอะไรนะฮะ โอเค เราแกะกันเลย นี่ นี่ครับเพื่อนๆ โห อร่อยนัด เดี๋ยวลองชิมนะฮะ ว่าข้างในมันเป็นแบบไหน
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย มันหวานนะ
แกะให้หน่อย
มีรสชาติหวาน
แกะให้หน่อย
เหมือนลูกมะไฟ แต่มันไม่ใช่ มันไม่มีรสเปรี้ยวนะฮะ นี่
เร็วเร็ว
เดี๋ยวลองกินดู นี่ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพวกเราต้องหาทางออกจากป่านี้ก่อนนะครับ เป็นป่าลึกมากนะครับ หวังว่าพวกเราคงจะไม่หลงป่า ไป ไปกันพวกเรา เอา ไปพวกเรา